วันนี้ก็เสนอกะเพราปลาช่อน
ทำทรงเหมือนตามเอง
ไปดอกทางอื่น
นี่คือปลาช่อนของเรา จานเบ้อเลย นี่ตั้งไฟร้อนๆ
โบราณมากเลย
มาเลยจ้า ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม ว้าว
มันก็เยอะเลย
ผัดไปจ้าผัดไป ให้กลิ่นหอม หอมแล้ว มีน้ำกินไหม น้ำกินขวดหนึ่งดิ
ในรถในรถในรถ
อ๋อมีเหรอ
ป้านเอาน้ำในรถมาเลย
ใส่ นี่นะคะ ลงไปแล้ว ว้าว
ไฟมันจะไม่แรงเลย
เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ปิดฝาเนาะ พี่ส้มบอกว่ามีคนดูปะ
ว่ากับลูก <laughs> พอกับลูก โอ้ยชีไม่ต้องจับขนาดนั้
ไอ้ป้านไปเด็ดใบมะกรูดมาห้าใบ
น
ใบมะกรูด
มาได้
ไปเด็ดใบมะกรูดมา
ของเรา ทำให้หอม ใส่ลงไปเลยไหม แล้วเราก็ปรุงรส
ยา
ว้าว ใส่น้ำลงไปหน่อยให้มันแบบสุกกว่านี้ อืม เอาให้แห้งกว่านี้หน่อย
ก็มันต้องให้สุกไงต้องใส่น้ำเยอะๆไง
แล้วก็ใส่กะเพรา
มันจะแห้งพอดีเลย
ไปนอนเข้าไปนอนบ้านเลย
อื้อหือ
ก็เสร็จแล้วจ้า